ส่งงานนะครับผมกับ All New 2005 ยูโร 3 ลูกค้าเก่าเจ้าประจำเลย แปลงหน้าสเทลไปคาร์บอนรอบคัน ชุดอินเตอร์ พัดลมไฟฟ้าอะไรครบนะครับ วันนี้มาเติมเทอร์โบ F55 ครับผม F55 Pro ของเฟกนะครับ แล้วก็หัวฉีด 947 นะครับผม พร้อม remap สเต็ปใช้งานนะครับ ซิ่งด้วยใช้งานด้วย ไม่รอนะครับ ไม่รอรอบนะครับ ดูครับ ติดติดเท้าเลย ตักดังดังลั่นลั่น2,500ไส้เดิมนะครับคันนี้เน้นใช้งาน เสียงเซิร์ชโหดโหด ไม่รอรอบนะครับ กำลังดี